ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมแอดนัทนะครับผมวันนี้ก็มีรหัสเกม FREEFIRE มาขายกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ราคารหัสนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับผม สองพันหกร้อย บาทนะครับผม ก็รหัสสินค้า เอฟ เอฟ ศูนย์สองศูนย์ นะครับผม รหัสที่ ยี่สิบ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวละครก่อนเลยนะครับผม ตัวละครก็จะมีโคโน่นะครับผมโคโน่ โนช้านิดนึงโคโน่เคลลี่อัลล็อกนะครับผม ตัวละครครบๆเลยนะครับผมตัวละครครบๆเลย เขาดูที่การแต่งตัวนะครับผมก็จะมีอะไรกันบ้างนะครับผม จะมีหัวขาวเลยนะครับผมแล้วก็ไอหัวเม่งนะครับ หัวร้อนๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็หัวทองนี่เลยนะครับผม เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ หัวบาวันนะครับผม ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมหัวบาวันนะครับผมแล้วก็หัวขาวนะครับผม ทางด้านแว่นตานะครับผมก็จะมีเซตหุ่นกระป๋องนะครับผมแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับผมแมสนะครับผม ใส่แมสกันโควิดสักหน่อยนะครับผม ก็มีหนวดขาวด้วยนะครับผมนี่ครับแว่นตานะครับผมใส่แล้วหล่อเลยนะครับผม ก็เป็นทางด้านหน้ากากสีทองนี่นะครับ นี่ผ้าปิดปากนะครับผม นี่เป็นทางด้านใบหน้าผมก็จะมีตาแดงเลยนะครับผมแล้วก็ เสื้อนะครับผมก็จะมีชุดพี่แจ๊สนะครับผม แล้วก็น่าเป็นชุดสีขั้นสูงนะครับผมแล้วก็ชุดนอนไซตามะนะครับผมแล้วก็ ชุดอายุโอเคเลยนะครับผมใส่ไฮไลท์นะครับผมแล้วก็ เอซุสนะครับผม แล้วก็ชุดกล้ามดำเลยนะ นี่ครับแล้วก็ชุดฮีโรอีกนะครับผมเยอะๆไปเลยนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ชุดอันนี้นะครับผมชุดเลดไลท์นะครับผม มีทั้งแขนยาวแขนสั้นเลยนะครับผมโอ้โหถือว่า โคตรแรนะครับผมโคตรแรเลยนะครับผม นี่เป็นทางด้านแขนสั้นนะครับผมนี่แขนยาวนะครับผมแล้วก็ ชุดบอลอีกห้าตัวแล้วก็ชุดตัดอ้อยนะครับผมชุดตัดอ้อยนะครับหนึ่งตัวนะครับผม นี่ครับก็มีชุด ซีซั่นหนึ่งนะครับผมเป็นของ ซากุระนะครับผม ก็เสื้อดำนี่นะครับผม ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมดู เลื่อนไม่หมดนะครับผม กางเกงนะครับผมกางเกงก็จะมี นี่ครับผมกางเกงนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็กางเกงไซตามะนะครับผม นี่เลยครับผมกางเกงยีนนะครับผมเดฟเดฟไปเลยนะครับผม นี่เลยครับ โอ้โหแล้วก็ชุด เลดไลท์นะครับผมมีทั้งขายาวขาสั้นเลยนะครับผม ใครไม่ซื้อโคตรพลาดนะครับผมโคตรแรครับผมน้องๆแล้วก็นี่เลยครับผมยากุซ่านะครับผมโอ้โหราคาแค่ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะผมมีกางเกงยากุซ่าชุดเลดไลท์นะครับผม แล้วก็มีทั้งด้านรองเท้าแตะนะครับผมรองเท้าผ้าใบแล้วก็ตีนเปล่าของ นี่เลยผมของไซตามะนะครับผมตีนเปล่านะครับผม นี่เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ แล้วก็รองเท้าแตะสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็สีแดงนะครับ ถือว่าเยอะนะครับผมแรๆเลยนะผมแล้วก็ชุดหุ่นกระป๋องชุดช้างนะครับผมกล่องก็จะมี ซองยาวประมาณนี้นะผมแล้วก็บัตรเพิ่มครับอื่นๆก็หินแปลงร่างสามลูกนะครับผม เดี๋ยวดูทางด้านตัวผู้หญิงกันบ้างนะครับผม ตัวผู้หญิงผมใช้เป็นตัวเคลลี่นะครับตัวเคลลี่นะครับ นี่เลยครับผม ดูการแต่งตัวต่อนะครับผม ก็จะมีเซตหัวประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง หัวฟูนะผมหัวฟูนะครับผม ทางแว่นตาผมก็โอ้โหหัวนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับสายไฮไลท์นะครับผม สองพันหก นะครับผม รหัสสินค้าก็ เอฟ เอฟ ศูนย์สองศูนย์ นะครับผมแล้วก็ผ้าปิดปากก็มีนะครับ ทางด้านใบหน้านะครับผมนี่ครับผม เซตเสื้อก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ครับโอ้โหเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ นี่ครับโอ้โหเยอะอยู่ครับผม ดูเลือดไม่หมดนะครับเลือดไม่หมดนะครับ เรื่องด้านกางเกงนะครับกางเกงก็จะมีประมาณนี้เลยโอ้โหทองทองอะครับทองทองอะครับผมสองพันหกอะครับ นี่ครับกางเกงไฮไลท์อะครับผมอายุโอเคอะครับ นี่ครับรองเท้านะครับผมรองเท้า โหถือว่าเยอะนะครับเนี่ย ดูทางด้านคอลเลกชันนะครับคอลเลกชันมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะมีท่า ให้หัวใจนะครับผมแล้วก็ท่าหัวเราะนะครับผม ท่ากระโดดนะครับยิงหัวครับแล้วก็ นี่ครับผมไฮไลท์ครับนี่ครับไซตามะนะครับผมท่าต่อยนะครับผม แล้วท่าตบมือนะครับผมให้ดอกกุหลาบนะครับ โอ้โห โคตรเยอะครับคุ้มๆอะครับผม กระเป๋าสะพายนี่โอ้โหโคตรแรงครับผมใบเนี้ยครับโคตรแรงครับ แล้วกระเป๋ากระต่ายครับอันเนี้ยใบเนี้ยโคตรแรงครับผม โห ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับผมใบนี้นะครับผมนานมากนะครับผมของฟรีขั้นสูงนะครับผม จี เอ็ม แม่กลับมาขายแล้วนะครับผมอันนี้เป็นทางด้านกล่องดวงใจนะครับผมไซตามะก็มีนะครับผม ฮานะนี่รถเครื่องครับผม จี เอ็ม ได้ดัดแปลงทรงมาใหม่นะผมเป็น ทรงฉลามนะครับผมโอ้โห นี่ผม skin รถนะครับ อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับหรือว่า จี เอ็ม แต่งสีขึ้นมาใหม่ก็ไม่รู้นะครับผมสปอร์ตสปอร์ตอันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับผม จี เอ็ม น่าจะทำสีมาใหม่นะครับผม แอร์บอร์ดก็เป็นแอร์บอร์ดไซตามะนะครับผมอนาคตแลแน่นอนครับผม นี่ครับแอร์บอร์ดนะครับผม เยอะอยู่นะครับ ร่มชูชีพก็จะเป็นร่มชูชีพไอวอลอะครับทุกคนจำได้ไหมที่จะมีไอวอลอยู่ลูกหนึ่งอะครับที่เป็นลายนี้เลยอะครับผม นี่เป็นพื้นหลังนะครับผมฮีโร่ซีซั่นสิบเก้านะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะครับผมนี่ ขึ้นฮีโร่มาเยอะแล้วนะครับโอ้โหเลือดไม่หมดเลือดไม่หมด รูปเดี๋ยวผมรูปก็จะมีประมาณนี้เลย A B C ถึง Z เลยนะครับผม เดี๋ยวทุกคนดู skin ปืนทุกคนจะอึ้งอะครับผม ทุกคนว่า skin ปืนเยอะไหม ถ้าคิดว่าเยอะ มาซื้อเลยครับผม อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์ อาวุธปืนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับ เอ็ม โฟร์ ใหม่นะครับผม อันนี้ก็มีนะครับสีเขียวโอ้โหโอ้โห เอ็ม โฟร์ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอ เค ครับผมแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ ลั่นสองนะครับผมถาวรนะครับกระบอกนี้ ไททันครับทุกคนไททันไททันเฮ้ยไททันเฮ้ยซื้อดิเฮ้ย นี่ครับผมแล้วในราคา สองพันหกร้อย บาทนะทุกคน มีไททันขนาดเนี้ยอะ ทุกคนคิดเอาอะ แล้วชุดมันเยอะขนาดไหนอะครับผมแล้วปืนขนาดเนี้ยกอซ่า เอส เค เอส นะครับผม นี่ครับผม เอ็ม สองสี่เก้า นะครับผมถาวรนะครับผมฟาร์มาส damage สองนะครับผม เอส วี ดี เอ็ก เอ็ม แปด ถาวรนะทุกคนดู นี่ครับผม เอ เอ็น นะครับผม เอ็น เก้าสี่ ถาวรด้วยนะครับผม นี่ครับผม ยู เอ็ม พี นะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นะครับโอ้โหอย่างเยอะครับอย่างเยอะครับ แล้วก็ วี เอส เอส นะครับผมถาวรด้วยนะครับผมลั่นสองนะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ ตู้ อี โอ นะครับผม damage สองเลยนะครับผมโอ้โหโคตรดีครับกระบอกเนี้ย ลั่นสองก็มีนะครับผมเลือกใช้ได้ครับแล้วก็ พี เก้าสิบ โอ้โห ตู้ พี เก้าสิบ ตู้ อี โอ ก็มีนะครับผมนี่เลยครับผม นี่โอ้โห เลือกใช้เยอะแยะ นี่ครับผม โอ้โห ปืนใหม่ถาวรด้วยนะครับผม โอ้โหซองซอง ซองอย่างครบอะครับสเปซอะไรเห็นมากครับทุกคนดู ซองควงนะผมสเปซแค่นี้ก็คุ้มอะซองอะครับ เอดับนะครับผม damage หนึ่งครับนี่ครับ damage สองก็มีนะครับโอ้โหอย่างคุ้มอะ โอ้โห เยอะจัดเยอะจัดกระทะนะครับผมแล้วก็มีดนี่นะครับผม คาตานะนะครับโอ้โหคาตานะไฟ นี่ครับโอ้โหมาซาตามะอือโอ้โหไอโอ้โหระเบิดสิบลูกไอวอลสี่ลูกนะครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้โห เอ็ม เจ็ด เก้าหนึ่งกระบอกนะครับโอ้โหทุกคน รหัสสินค้า เอฟ เอฟ ศูนย์สองศูนย์นะครับผมในราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับผมใครไม่ซื้อโคตรพลาดเลยบอกแค่นี้แหละ คุ้มจัดนะครับน้องๆ อ่ะเดี๋ยวมาปิดกันได้นะครับผม ลิงก์เฟซหรือว่าแฟนเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปรอตอบแชทนะครับผม เข้ามาซื้อกันเยอะๆได้นะครับผมรหัสนี้โคตรคุ้มในในราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับผมเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผมไปก่อนนะครับทุกคน